เขื่อนโพสต์ซึ้งถึง UrboyTJ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ นักร้องแรปเปอร์และนักแต่งเพลงชื่อดัง UrboyTJ หรือเต๋าจิรายุทธพโลประการแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาหลายคนตกใจกันใหญ่ โดยมีใจความว่าผมเป็นซึมเศร้าและไบโพล่าซึ่งตอนนี้ก็ถึงวิกฤตแล้ว รู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือนมาก แต่ไม่มีใครฟังผมเลย อีกทั้งเมื่อคืนตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำแต่โชคดีที่ทำไม่สำเร็จ และผมคิดว่าผมคงไม่สามารถทำงาน entertain คนดูได้ ถ้าชีวิตผมยังมืดดำอยู่แบบนี้ และขอหายไปก่อนเพื่อรักษาตัว ขอโทษทุกคนครับ ถ้าผมยังรักตัวเองไม่ได้ ผมก็รักคนอื่นไม่ได้หรอกครับ ซึ่งหลังจาก UrboyTJ ได้โพสต์ข้อความดังกล่าว ด้านพี่องค์ผู้จัดการส่วนตัวของ UrboyTJ ออกมาเคลื่อนไหวขอความช่วยเหลือ ใครเจอรถของ UrboyTJ วิ่งผ่านไปทางไหน โทรหาผมหน่อย ก่อนจะโพสต์แจ้งข่าวอีกครั้งว่า ตอนนี้เจอเต่าแล้วปลอดภัยดี ในขณะที่ UrboyTJ ได้โพสต์ไอจีเคลื่อนไหวอีกครั้งบอกว่า ตนยังมีชีวิตอยู่ และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่เหมือนถูกจับติดคุก ล่าสุดเขื่อนเคโอติกได้ออกมาโพสต์ข้อความ ซึ่งน่าจะส่งถึง UrboyTJ ว่าคิดถึงจัง ส่งข้อความหาทุกๆชั่วโมง ทุกวันเลยนะ อยู่ตรงนี้นะ always and forever หวังว่าถ้าผ่านมาพอดีจะได้อ่าน แล้วรู้ว่าหนูอยู่ตรงนี้นะคนดี ไม่ต้องตอบไม่ต้องอะไรเลย แค่รู้ว่าเขื่อนอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ